มิ่งมหามงคลชนทั้งชาติ ขอประกาศเทิดไท้องค์พระทรงศรี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกแหล่งหล้าทั่วธานี ขอบารมีคุ้มองค์พระทรงทัน พระชนม์ชื่นยืนนานวานบรรจบ 86 ชันษาครบเฉลิมขวัญ เหล่าทวยราษฎร์แซ่ซ้องฉลองพัน รวมใจมั่นรักพ่อหลวงของปวงชน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพุทธเจ้านายสนธิชัยแจ้งเจนศิลป์นายกเทศมนตรีตำบลหินกอง และผู้บริหารข้าราชการ พนักงานเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลหินกอง